โอเคครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรากลับกันมาแล้วครับสำหรับช่อง MISTERPEGENT นะครับ แล้วก็วันนี้หลังจากที่ผมตกลงมาในหลุมอะไรบางอย่าง แล้วผมก็มาโผล่ในโลกของ The Silhouette World นะฮะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย เฮ้ย อ๋อเนี่ยจะเป็นไฟนะ คืออยู่ผมก็ตกลงมาจากตรงเนี้ย เหมือนจะเป็นประตูมิติวาร์ปผมมานะ แล้วก็ทำให้ผมมาอยู่ที่นี่ได้ ซึ่งตัวนี้คือสภาพหิมะคือมันปกคลุมไปหมดเลยนะ แสดงว่าไอ้เจ้า Silhouette นี่มันน่าจะอยู่ชอบชอบที่หนาวๆนะ ผมเห็นกล่องเชสตรงนี้อันนึงเนี่ย ของเริ่มต้นเราหายหมดเลยตอนที่เราตกลงมา แย่จัง แต่ไม่เป็นไรครับ เราเริ่มต้นใหม่ได้ ไปตัดไม้ก่อน โอ้ มอตัดไม้ สุดยอดไปเลย โอเคครับทุกคน วันนี้ผมต้องมาเจอกับเจ้า Silhouette นะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็น มันจะโหดร้ายแค่ไหนกันเชียว เพราะว่าผมเคยเห็นพี่โอมเล่นแล้วแต่ว่าอยากเล่นเอง ก็เลยดูของพี่โอมไม่จบนะ <laughs> ของพี่ด้วย แต่ตอนนี้คือเราเกิดในพื้นที่ที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันเป็นป่า jungle นะทุกคน ซึ่งผมไม่ชอบป่าที่มันรกร้างนะ แสดงว่าตอนนี้ต้องหาที่กบดานใหม่นะ ขึ้นข้างบนนี้ก่อน ฝั่งนี้ก็มีนะ เฮ้ย เราหาเนื้อดีกว่า ขอเนื้อหน่อย มีแค่นี้เนี่ย โห เลวิน เลวินเล็กน้อยนะ ตกลงไปก็น่าจะเกือบเดี้ยงอยู่เหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหาพื้นที่ดีกว่านะเฮ้ย พื้นที่ตรงนั้นมัน โอ้ my god มีแกะเต็มเลย นี่แหละ โอ้ ถ้ำนี่หว่า ถ้ำหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นหลุมไม่ใช่นะ เคียร์ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ที่มัน น่าจะธรรมดาแล้ว ถือว่าโชคดีไปนะ ก่อนอื่นต้องจัดการพวกนี้ก่อน นี่ ขอฆ่าแกะก่อนแล้วกัน เอาไปทำเตียงนะฮะ เนื้อเยอะมากมาย ตอนนี้เนื้อเยอะมากมาย วัวเยอะมาก นี่มันเป็นการแบ่งขอบโลกชัดเจนนะ ดูดิ <laughs> ตัวนี้เป็นน้ำแข็ง เขตที่เป็นเขตหนาว ขั้วโลกใต้ขั้วโลกเหนือ ตอนนี้เนื้อเราพอมาอยู่นะ ก็เยอะอยู่ ตอนนี้คือ มันเป็นป่านี่มาเลยเหรอเนี่ย ป่า jungle อะโห เศร้าจัง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยหาพื้นที่ที่มันไม่เป็นป่าอย่างนี้ได้หรอกผมว่านะ เฮ้ย อะไรอะ เมื่อกี้มันเห็นเสาประภาคารอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมา ต้องวิ่งไปดูก่อน โอ้หมูเยอะมาก อุดมสมบูรณ์จัด สัตว์เยอะมากทุกคน อืม ขัดห้ามบนต้นไม้ดีปะเนี่ย ตรงนี้ ต้นนี้ก็ถือว่าดีนะทุกคนผมว่า หรือไม่ก็ต้นนี้ดี โอ้ลาวา เอาเป็นว่า เดี๋ยวผม วันนี้ขัดห้างดีไหมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าไอ้ซิลูเอตมันปีนได้หรือเปล่า โอปลาไผ่ หมีแพนด้า อาจารย์โปแจก อี พี ที่แล้วนะ <laughs> โอ้โอ มีประตูมิติกับเรือนะ เฟี้ยวเงาะอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราไปสำรวจก่อนแล้วกัน ชวบ เฮ้ยเราไม่ได้ขุดนี่หว่าโอ้ลืมไปเลยเราลืมคราฟของที่เบสิกที่สุด มีเหล็กเอ้ยมีทองนะตอนนี้ โอ้สวยงาม ปึ๊บปึ๊บไว้เป็นทอง Jesus ถือว่าดีนะตอนนี้เกมไม้ของดี ครับ ที่ขุดก่อนเลยจังหวะนี้นะอันแรก โบะ อ่าโอเค เราขุดทิ้งก่อนแล้วกันนะ ประมาณนี้ก็น่าจะพอแหละ ซึ่งเออ ป่าอะไรอ่ะป่าการ์ตูนหรือป่าดิโม่ ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกทุกคลิปนะครับว่าผีอ่ะวันแรกมันจะไม่เกิดหรอกนะ เชื่อผมยังครับทุกคน ผีมันจะเกิดคืนที่สองหรือไม่ก็คืนที่สาม นั่นแหละ ตอนนี้คือเราต้องไปที่เรือก่อนนะ Let's go โอ้เวชเชเดอร์อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะผมใช้ บี เอส แอล นะ เป็น mod pack จากคุณพีคุณพีให้มายืมมาเล่นนะก็ thank you ครับคุณพี เปียวเงาะปึ๊บ เอ่อ นี่ไงกล่อง โอ้ Jesus เหล็กสวย lapis lazuli emerald มีแค่กล่องเดียวอ่ะแล้วมีอีกดิ นี่แหละทางลง ทางลงอยู่ไหนวะ ฮึบ อันนี้ไงกล่องอีกกล่องนึงอยู่นี่ ฟึบ ชเมฟว้าว ไม่น่ามีอะไรมากออก <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วทุกคนเรารีบไปหาที่ปักหลักในการ สร้างบ้านดีกว่า แต่ของเรายังไม่ค่อยมีเลยนะเฮ้ย อ๋อพี่บายนี่หว่าฮัลโหลสวัสดีครับ อะไร เออ เอาเป็นว่า ตรงนี้ดีไปวะ ในการสร้างบ้านเลยผมคิดว่ามัน น่าจะได้นะจริง เนี่ยแถวเนี้ย มีทรายให้เก็บด้วยเอาไปทำกระจก ถือว่าดีเลยนะ อ่าโอเคผมว่า ตรงนี้แหละครับทุกคน อุ้ย ข้างล่างเป็นถ้ำ เอองั้นขอเถิบไปอีกนิดนึงแล้วกันนะ ขอเถิบมาแถวนี้หน่อยสิ ตรงนี้ก็น่าจะเหลือเฟือนะครับ ตรงนี้เลยดีไหมเนี่ย มันดูโล่งอ่ะเหมือนจะแบบ เหมือนจะโดนอ้อมหลังอ้อมหน้าตลอดเวลานะ <laughs> ช่างใจเหลือเกินช่างใจเหลือเกิน เตาเตาตานุ Jesus เอ้ยแต่ผมว่าคืนนี้เอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย กับดักมรณะเออ ไปดูสิ งั้นเป็นว่าตรงนี้แล้วกันนะบ้านเรา จะหิวหิวแล้ว ไม่เคยเจอมาก่อนนะไม่เคยเจอป่า jungle ที่มีนี่มาก่อน ปกติไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเกิดตรงป่า jungle นะ เดี๋ยวไปดูหน่อยสิข้างในมีอะไร ผมเคยเจอป่า jungle ที่มี ไอเนี่ยวัดเนี่ยเขาเรียกว่าวัดป่าวะ มีแบบกับดักในตำนานอย่างเงี้ยฮะ แต่แต่เป็นเวอร์ชันที่เก่ามากๆเลยนะ อันนั้นคือแบบโคตรคลาสสิกเลยอะ ว่าแต่มันเข้ายังไงวะเนี่ย มืดตึ๊บทุกคน มืดตึ๊บเป็นวิหาร เขียว ฟัก แมป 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 แมปอ่ะแน่ โหมืดตึ๊บเลยทุกคนมองแล้วไม่เห็นเลย โว้ว แต่ผมจะไม่ผิดมันจะเอ้ย ธนูอุ้ย อ๋อ โดนธนูได้ปะเนี่ย เอาเรามีไฟนี่หว่าตัวเดียวทุกคน นี่โดนธนูมาก่อนเลยจังหวะนี้ เจ้าเว็บ ว้าว โอ้ ว่าแต่แบมบูนี่เอาไปทำอะไรได้กินเล่นเหรอ <laughs> สวยครับตอนนี้ ของครบแล้ว มีมีทางให้ไปอยู่เนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ไม่น่ามีนะ สุดท้ายก็ดาบแล้วกันดาบเพราะว่าดาบ ดาบทองมันไม่น่าอยู่กัน <laughs> ไม่น่าอยู่กับเรานานนะ นี่แหละของไว้นี่ปึ๊บปึ๊บ ทิ้งแมปไปแล้วกันแมปเราไม่น่าใช้หรอก ไหนไปดูซิว่าวันนี้คืนนี้ผีเกิดยังไอซิโลเอตอะไรนั่น อยากเห็นหน้าตามันจังเลยว่ะว่าของจริงมันจะน่ากลัวขนาดไหนกันเชียววะ โอ้มืดแล้วทุกคน หรือขาดห้างดีวะมองเห็นนะถ้าขาดห้างอ่ะจริงๆ เอาติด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  เออ โอ้ Jesus เออ มัน มันเห็นเราเหรอวะ เฮ้ยเรามองได้ไม่เป็นไรครับทุกคน อ๋อต้องตัวต้องใกล้เหรอวะเนี่ย เฮ้ยเชี่ย อะไร ปีนได้ปะเนี่ยปีนได้ปะเนี่ย เฮ้ยอยู่นี่ดีกว่าเชี่ยมาไงวะเนี่ย เฮ้ย ลงไงวะนอลงไงนอทีนี้ลงไงนอ ว่าแต่มันปีนไม่ได้มันติดต้นไม้นะเอ้ยนี่แหละ แผนของเราคือเราจะ สร้างบ้านตัวนี้ทุกคน โอ้ มาได้ไงวะเนี่ย หายไปแล้ว เฮ้ย Jesus ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าคืนแรกผีมันไม่ค่อยจะโผล่มาไอเด็กเชี่ย กุมารทอง โอ้ <laughs> ตกใจหมดเลย อยู่ก็แวบมา เออผมต้องจัดการไอเด็กนี่ก่อนนะ ตัวนี้น่ากลัวกว่าซิลูเอตเยอะ มันวิ่งเร็วนี่ ตายยากจังวะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่นี่ แย่ละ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  นี่ ทำไมรู้สึกดาบทองมัน มันอ่อนดอยจังเลยอะ โอ้โห damage สี่ ไปดีกว่า ฮึบ ชวบดำน้ำหนีเนี่ย โหไอเขียว โห skeleton อีกผมตาย ต้องนอนครับคืนนี้ต้องนอนก่อนไม่ได้จริงไม่ได้จริง ชิบ โอ๊ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วสิชิบหายแล้วสิ มันจะเกิดไหมปะเนี่ย โอเคไม่ตามมา เชียวตัวข้าไปเฟียนหนึ่งนะ ไม่เป็นไรชิว ครับเตียงก่อน ปึ๊บ ผมเสียวไอ้เขียวมาบึ้มเราอะ อะไรอะไรอะไร ไม่ คิดว่าเฟียวเหรอไอ้เตี้ย ใครเขากรีดร้องอะไรอะ อย่านะ เพิ่งจะเจอเมื่อกี้เองนะจะมาอีกแล้วเหรอ ใจเย็นนะพนม เอ้ย บุ้ม ว้าวพระอาทิตย์ยามเช้านี่มัน ช่างอุ่นใจเลยนะ ผิดจากเมื่อคืน ใช่เขียว อย่านะเว้ย อ้าวไม่ระเบิด บุ้ม นี่ สามร้อยคิวนะ เจ็บเองอีกทีนี้สวยเลย โอเคครับอย่างแรกคือ ยังอยู่อีกเหรอ ผมขอทำเตาเผารอก่อนนะ เราจะขัดห้ากันวันนี้ เพราะไอ้ซิลูเอตนี่มันไม่น่าปีนเถาวัลย์นี้ได้นะดูจากเมื่อกี้แล้ว แล้วเราจะเอาเราจะฆ่ามันยังไงวะเนี่ย ต้องยิงมันเลย ธนูก็ไม่มีเอ้ยมีธนูสิบสามอันนี่หว่า เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยเราต้องการสติ๊กนะเพื่อไปทำบันไดในการปีนขึ้นไป นี่ เอาฝั่งนี้ดีกว่า นี่ก็สูงเหลือเกิน ครับกลับสู่ธรรมชาติผมแล้ว ธรรมชาติของผม ต้นไม้อะ ก่อนเป็นลิง เฮ้ยโอ้โหเกือบ เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้แปะแปะอ่า เหลืออันเดียวสุดท้ายน่าใช้คุ้มแล้วกัน นี่ ครับอันนี้เดียวปะเนี่ย ไม่เหล็กละลืม เออผมว่าต้องไปหาไม้เพิ่มนะ ฮึบโอเค เอ้ยอ้าแน่ไอ้หนุ่ม ชุบจุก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 อืมแตกหนึ่ง ตัดไม้ตอนนี้ เอาไม้อะไรดีวะเอาไม้ไม้โอ๊กแล้วกันนะ ไม้โอ๊กสีสวยกว่าไม่มีอะไร <laughs> ผมชอบไม้โอ๊ก คลิปนี้น่าจะลงวันที่สามสิบเอ็ดนะก็คือ ก่อนปีใหม่พอดีนะก็เป็นคลิปอำลาปีใหม่พอดีเลยก็ปีใหม่ใครจะไปไหนก็ ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าจะไปไหนกันบ้าง ไปเที่ยวมานอร์เวย์กันไหม เดี๋ยวผมพาไกด์เที่ยวปะ ปีนมานอร์เวย์แล้วเดี๋ยวผมพาไกด์เอง แต่ช่วงนี้นอร์เวย์ก็หนาวๆนะ หิมะก็เริ่มตกแล้ว จริงๆมันก็ตกนานแล้วแต่ว่าช่วงนี้มันจะตกหนักหน่อยเพราะว่ามัน เอ่อเข้าสู่ฤดูของมันพอดีนะแบบเหมาะๆเลยอ่ะ ช่วงนี้ผมก็นั่งหดตัวอยู่ในบ้านนะ ไม่ค่อยออกไปไหนเลยเพราะว่าหนาวจัด แต่ก็ไม่ยอมเปิดฮีเตอร์ในห้องตัวเองอ่ะ เฮ้ยชุบอันแน่ ฮึบ ฮึบ อืมอืมอืมเพี้ยไหวหนุ่ม อืม จะปีใหม่แล้วก็ ขอให้ทุกคน อยู่กับผมเป็นนานนะ แล้วก็ปีใหม่นี้อาจจะมี live stream ไหมไม่ใช่ไม่ใช่เขาดาวนะอาจจะเป็น live stream แบบเล็กน้อยอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ก็ลองดูแล้วกันนะ เราได้ไม้มาจำนวนหนึ่งชิปปีใหม่แล้ว พูดถึงปีนี้ก็เป็นปีที่เร็วมากนะจริงแบบ อยู่ก็แป๊บเดียวก็พริบตาไม่กี่ทีก็ปีใหม่แล้วนะ อืมไม่อยากให้ปีใหม่เลยอ่ะ ไม่อยากถึงวันเกิดตัวเองเลยไม่อยากแก่เลยอ่ะจะสิบเก้าแล้วอ่ะแป๊บเดียว แต่พูดตรงว่าปีนี้มัน ทำให้ผมเจอ อะไรคนหลายคนที่แบบ เข้ามาในชีวิตที่ดีๆอย่างพี่ฟุกเงี้ยพี่ฟุกพี่โอมพี่เติ้ลคุณพีคุณคิงอย่างเงี้ยหลายคนนะที่ เข้ามาเป็นผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขในวงการยูทูบเบอร์ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีปีนึงครับแต่เร็วไปหน่อยนะจริงๆนะมันเร็วมากๆเลย เออผมใช้บล็อกไม้ใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ยควรจะใช้เป็น slab นะ แต่ช่างมันเถอะ ชิปชิป ปีใหม่แล้ว ใครเข้าดาวที่ไหนครับ ส่วนผมน่าจะ เข้าดาวอยู่บ้านนอน <laughs> นอนเข้าดาวนะไม่ไม่ใช่กินเหล้าเข้าดาวนะนอน กินเหล้าไม่เป็นครับเด็กดี เออมันขนาดเท่าไหร่วะสามคูณสามแล้วกันนะไอ้สักสี่คูณสี่แล้วกันมันจะได้พอดีพอดีเนี่ย อุ้ย กดเพิ่มมาหน่อยเกือบร่วง โอเคฮะ เราวางนี่เสร็จแล้ว วิธีการลงของเราง่ายๆทุกคนเราจะไม่ลงฝั่งนี้เพราะมันช้านะเราจะลงฝั่งนี้ นี่ ยาฮู จม คิดไปเองเหรอ ไม่น่า อย่าเพิ่งมาตอนนี้สิ ขอไม้สักหน่อยแล้วกัน โอ้ติดติดติด ถ้าตัดต้นนี้มันจะได้ไม้เท่าไหร่อยากรู้ป่ะลองเลย โอ้โห ชีโอ้โห รวยไม้รวยไม้ โคตรเยอะ ต้นเดียวก็ได้บ้านหลังนึงตอนนี้ <laughs> ไปต่อครับ เราไปทำรั้วกันผมจะไม่ทำเป็นบ้านปิดอันนี้นะไม่ใช่บ้านปิดแบบ ปิดสี่ทิศนะผมจะทำแค่รั้ว จะได้มองเห็นง่ายๆ อะไร <laughs> ได้ยินเสียงกระโดดขึ้นบ้านเลยนี่ ไหนวะ มันเล่นดนตรีอะไรบางอย่างนะทุกคน เฮ้ย สยองขวัญอีกแล้วเหรอ มันจะมืดแล้วว่ะผมวางเตียงก่อนเซฟก่อน โป๊ะโอเค ฮึบฮึบชิปลาหมึกตกใจหมด ฮึบ ฮึบโอ้ยลองดูก่อนแล้วกันนะ ไปครับขึ้น หลอนไม่ไหวเสียงเพลง เฮ้ยโต๊ะคะอ๋อของเรานี่หว่า ลืมลืมลืม เราต้องไปลงเหมืองเพิ่มนะเพราะว่าตอนนี้คือของเราไม่ค่อยมีที่จะ ต่อกรกับมันได้นะผมจะลองฆ่ามันดู ถ้าทำได้นะ หาแค่ชุดเกราะก็พอแล้วตอนนี้ ชุดเกราะเพิ่ม นะฮะ ต้องการอะไรไม่กี่ก้อนหรอก แต่ตอนนี้คือข้างบนเราจะมืดมากเลยถ้าเกิดไม่มีไฟเนี่ย เอ้ยเราเผาเผาไม้เอาไฟได้นี่หว่า นี่ แล้วก็ ไหนละไม้นี่ โอเคโอเคไม่พอรัวรัวไม่น่าพอ <coughs> ปีนี้เป็นปีที่สนุกจริงๆนะ ถึงแม้คลิปจะไม่ค่อยออกเอ่อหมายถึงแบบคลิปท้ายปีคงจะไม่ค่อยออกก็เถอะ แต่พอได้ออกทีก็ออกออกเยอะเลยทีนี้ แล้วก็ เสียงก็เริ่มจะไปแล้วตอนนี้นะ เดี๋ยวผมต้องหยุดพักเสียงแล้วจบคลิปนี้ไป ต้องพักเสียงสักสักสองสามวันนะ ตอนนี้คือแบบเสียงเริ่มแหบแล้ว อะไรอะพระจันทร์ เกิดยัง เกิดยังวะคือถ้าเกิดเราไม่สนใจมันอะมันก็จะมาจ้าเอ๋ ตกใจทวัน ไหนอะ ไหนอะลูกพี่ นู่นเหรอ ไม่ใช่ ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ หืม Enderman แล้ว พี่จะเสียงเอาวันเนี้ยไม่มีตัว หรือมันอยู่ข้างล่างแล้ววะ อ๋อโอเค โอเค เหมือนเหมือนรู้บทมา ไอ้เวนเหมือนรู้บทมา โผล่มาเลยเมื่อกี้ ผมมาแล้วมันต้องขึ้นมาไม่ได้นะ สุดยอดจริงๆต้องขอบคุณ การขัดห้างของของพีนะ ต้องขอขอบคุณคุณพีนะที่แนะนำการขัดห้างให้ <laughs> ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่แบบคาดไม่ถึงนะพีคาดไม่ถึงเลยอะว่าแต่ไปยังวะเนี่ย ไปแล้วจบแล้ว มาแค่นี้นะทักทายเหรอ อ่าใช่ <laughs> งั้นขึ้น งั้นนอนดีกว่านะทุกคนผมว่านอนดีกว่า เดี๋ยวไปลงถ้ำแล้วก็หาชุดเกราะมาจัดการมันดีกว่า เออมันจ้องแล้วมันไม่มาหรอวะหรือยังไงวะ หรือมันใกล้เกินเอ้ยหรือมันไกลเกิน ว่าแต่ทำมันเดินยังไงวะ จะเอ๋ เราไม่หายไปได้ไงประเด็น ทำไงดีวะเนี่ย มันไม่ยอมหายไปครับทุกคนทำไงดี เรามี ดาบเราก็มีนะแต่เหมือนจะสู้มันไม่ได้เลย เก็บของก่อน มันอยู่นี่โอ้โห มันไม่ยอมหนีทุกคน อยากท้าทายปะล่ะ ผมมีวิธีนะอยากท้าทาย ฮึบ ฮึบ ก็มาดิเอ๋ เอา ไปไหนอะสปักแบงวาร์ปมาตรงนี้ตาย บอกว่ากลับมาคงจะไม่ยืนอยู่บ้านเราต่อนะ เออไปแล้วมั้ง อะไรอะได้ยินเสียงนะเฮ้ยหลอน อาการหลอนหรือบอกตอนนี้ ไปแล้วมั้ง ก็ดีครับเราไปหาของก่อน หาเหล็กนิดหน่อยนะมาทำชุดเกราะแล้วก็เชื่อผี ไม่ต้องห่วงทุกคนเรามีอันนี้ เรามี เขาเรียกว่าอะไรแอปเปิลทองนะ ชิลเลยทีนี้ ใครตีเราใกล้ตายแล้วก็แค่ กระดกแอปเปิลทองกินนะแค่นี้ก็รอดแล้ว เขาเรียกว่าพระ พระไมค์ครับ โอ้ โอ้เต็มกระบาลหนึ่งนัด มันผมว่าไปทำอื่นดีกว่า ท่านี้มันทานเดียวกันไปอ่ะ หล่นลงไปเจอ creeper ทำไงอ่ะเกิดใหม่ดิ เฮ้ยเฮ้ย ใช่พี่บาย พี่บายเราอยากมีประเด็นเหรอ โอ้นี่ไงทำนี่แหละ ทำไม skeleton ต้องดักหน้าทางเข้าตลอดเลยวะไม่เข้าใจวะ สองตัวโอ้ โลกก็ไม่มีแม่งเลย ปึ๊บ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  นี่นี่ นี่ นี่นี่ จะแวบ จะแวบ จะแวบเออ นี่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  อืมเอาเหรอโหลึกอยู่นะ โคตรลึกเลย แต่วันแพ็กนี้มีผีแค่ตัวเดียวนะ ฮีโร่บายไม่นับเป็นผีนะฮีโร่บายนับเป็น <laughs> นับเป็นตัวก่อกวนแล้วกัน mod pack นี้มีแค่ซิเลตตัวเดียวนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะมีพวกแบบ stalker มานั่งมองผมอยู่ทำนะไม่ต้องห่วงไม่มีแน่นอนนะ ตอนนี้เป็น day สองทุกคน วันที่สองแล้ว ไม่ใช่พี่บายทำให้ผมตกใจนะ ไม่ใช่พี่บายนี่ skeleton ชีฟ ใครอยากจะเล่น mod นี้แล้วผมจะทิ้งโอ้โห Jesus กังฟู ใครอยากเล่น mod นี้นะผมทิ้งไว้ให้ในใต้ description นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งมาให้เลยใครอยากเล่น ทดลองว่ามันจะเฟี้ยวเงาะขนาดไหนกันเชียว บูม ลองไปเล่นดูได้ครับ บูม นี่สามร้อยคิว แต่ถ้าผีไม่เกิดก็ลองเข้าไปปรับที่ config ของมันได้นะครับ อาจจะช่วยได้นะ อือ เพราะว่าผีบางตัวอาจจะบั๊กนะต้องใช้ config ในการแก้ไขนะเพราะว่า ไม่งั้นคือมันจะไม่โผล่เลย <laughs> ใครที่เคยเล่นแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่ามันเฟี้ยวเงาะขนาดกันเชียวที่ไปเล่นกันมาเออ เห็นนะ โอ้ข้างล่างยังมีเยอะหลุมเนี่ย ปีใหม่นี้ทุกคนมีแผนที่จะ ไม่ไม่ใช่มีแผนเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเป้าหมายที่จะทำอะไรกันบ้างครับ ของผมคืออยากได้ซับสักห้าหมื่นเนี่ย ขอให้ผ่านห้าหมื่นไปก่อนตอนนี้คือติดที่สามหมื่นมานานแล้ว ต้องต้องเร่งต้องเร่งแล้ว ยังไงก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือว่า เคยชอบผมครั้งแรกก็วันนี้ก็ฝากติดตามหน่อยครับแล้วก็ติดตามไปนานครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้มีแค่คลิปเอาชีวิตรอดไปวันๆนะมันจะมีคลิปเอ่อ คลิปร้อยวันที่เป็นแบบ ร้อยวันผีๆอะไรเงี้ยที่เป็นผีไทยๆอย่างเงี้ยลองรอดูได้นะผมกำลังเร่งทำตอนนี้ คือเร่งทำก็จริงแต่ว่า มันก็ยังช้ามาเดิมเพราะว่ามัน รายละเอียดมันเยอะนะครับ ถ้าเกิดแบบทำลวกๆเดี๋ยวมันจะไม่สนุกไงเดี๋ยวคนดูมันจะแบบโอ้อะไรอะพี่ไม่สนุกเลยอะ อย่างนี้นะ ผมว่าแค่นี้แล้วน่าจะพอแล้วมั้งจริงนะ เดี๋ยวขอเดิน ดูอีกสักหน่อยเผื่อมีอะไรบางอย่าง อ่านี่ พูดมาหลายคลิปแล้วผีไทยเนี่ยสองคลิปแล้ว รอไปก่อนนะ พอผีไทยเสร็จปุ๊บก็เป็นผีอะไรเดียอุ้ย อะไรอ่ะ เออเออ <laughs> โลกลักอีสปอร์ตก่อน อะไรวะ ฮะ ลูกอายเหรอไม่ใช่ลูกอายลูกตาอ๋อหรือว่าเป็นลูกตาวะเมื่อกี้ เอออะไรใช่นะ แต่ว่า modpack คนพีนี่มีลูกตาด้วยเหรอวะเนี่ย ไม่เหล็ก ไอ้ตุ๊กตาที่ถ้าเกิดเราเดินไปใกล้ๆมันมันจะแบบ หรือว่าถ้าเกิดเราเดินเดินไปโดนมันจะ แห่ใส่เราอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ น่าจะใช่นะ คือตอนนี้ขึ้นก่อนแล้วกัน ของเราพอแล้ว จะขึ้นยังไงเนี่ย บ้านเรา กลับทางไหนวะ ขุดหินก่อนไม่ใช่หินดิขุดถ่านก่อน สักนิดสักน้อยเนี่ย จริงเด็กเราครบแล้วนะมันเกินมากองแล้วเนี่ยอุ้ย อะไรเอออุ้ยเชี่ย เอ้ยชิตโอ้ยเฮ้ย